สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming ใน Hellder นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Solitary นะครับ เป็นเกมการเนื้อเรื่องของคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ผมต้องขออภัยนะครับที่ต้องมาอยู่ย้ายบ้านนะครับ เพราะว่าต้องใช้เสียงกำลังในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งมาย้ายบ้านนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็เลยต้องมาทำอัดให้เสียงเบาๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียงดังอะไรมากนะครับ เนาะโอเคนะครับ เป็นเกมแนวที่อยู่ในห้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแต่วิทยุนะครับเนาะแล้วก็เก้าอี้มีโต๊ะนะครับเนาะเกมอาจจะเนื้อเรื่องจะยากไหมก็ยังไม่ทราบนะครับเนาะถ้าหากเพื่อไม่ทำการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยโอ้โห ห้องนี้หรูๆมากเลย ห้องเหลี่ยมๆ อะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเลย กดไปแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรเลย มีอะไรไหมเนี่ย เพื่อเอ้าไปก็ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เสียงลิขสิทธิ์ไม่เอาฮัลโหลครับ มีใครอยู่ในนี้บ้างไหมครับ ไม่มีใครเลย นั่งก็ไม่ได้ ให้ทำอะไร You are alone คุณอยู่คนเดียวหรือไม่ ใช่ โอ้ ตกใจหมดเลย <laughs> โอเค โอเค โอเคฮัลโหลครับ เปิดประตูหน่อยครับ Shut up ปิดไปซะรำคาญ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม อ๋อ มีทางออกนี่นะ
Later.
ประตูสีขาวนี่อะไร แค่เนี้ย โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ เหมือนเป็นเนื้อเรื่องไม่ค่อยยาวนะครับเนาะ เป็นเนื้อเรื่องระยะสั้นนะครับ โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนาะ บ๊ายบาย